สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกทุกท่านเนาะ
เตรียมตัวไปหาหมอ
ละออคุณนักกุไดนะครับ พี่น้องก็ นี่ฮะพี่น้อง FC <laughs> อุ้ย ลุงนี้นะฮะ
ตรงนี้โชว์สเต็ป
โชว์สเต็ปในการเชื่อมนะครับพี่น้อง
เป็นลวดเป็นลวดลุงนี้
โอ้โห เปลี่ยนลวดเป็นลวด โอ้โห นี่นะฮะพี่น้อง ก็ ตัดเหล็กทำเสาก่อนเนาะเราเอาเหล็ก3นะฮะมาประกบกันนะแล้วก็เชื่อม เป็นเสาเลยนะครับพี่น้องนี่ฮะ เราไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อเหล็กกล่องแบบ เป็นเสาโดยเฉพาะเนาะ แบบนี้ก็เป็นเสาครับแข็งแรงนะครับพี่น้อง นี่เราก็เชื่อม แล้วก็ตัดเหล็กไม่ ให้มันเท่ากันนะครับ เวลาเราใส่ เหล็กคอเนาะก็เอามาแปะแบบนี้เลยนะฮะ FC เอาขวางไปเลยเนาะนี่ก็เต็มหน้าพอดีนะฮะ FC บาวเอกกี้นะฮะ
ล่าสุดครับล่าสุด
ล่าสุด
เชื่อมเองเหยียบเอง
เฮ้ยยา
เฮ้ยสุดยอด
เฮ้ยเป็นงานทุกคนนี่ว่า เอ้ยลุงนี้อะไรอย่าตื่นเฮ้ยอย่าตื่นอย่าตื่น ฮะ
เอาจบนี้เลยเป็นช่างครับทุกคน
ใช่
เรียนไป
ห้อยเยอะทำมันโผล่แบบนั้นไหมเฮ้ย
ผมนะผมเกิดมาผมเชื่อมนะต้องฝึกก่อน พวกเราอะ
โมอีกแล้ว ไม่อยากจะพาก
ก็ต้องสับคุณ
คือห่างได้สัตว์ตัวนี้พัด
หาก็มาใส่แถวนี้นี่แถวใกล้ๆนี่ เขาอยู่แล้ว
เกิดมาผมก็เชื่อมเลย
เดี๋ยวบีบตรงนั้นเข้า
เชื่อมเท่าหัวกระปั้น หัวเท่ากระปั้น
ไม่เกิดมาก็เชื่อมเลยแหละ
อุ้งเว้นะเชื่อมเลยบ่
ลากสายเชื่อมมาเลย
ไม่ได้เรียกว่าอูเวแล้วนะ
ดูนะครับพี่น้อง ได้อยู่
เชื่อมนะร้องไห้อะ
เลย ยังไม่ติดฝั่งนี้ยังเงือบอยู่ ไอ้มันติดกันเด้อ
ดูสิดูสิ
ติดขึ้นนะ
มันเป็นยังไง นี่
ลากให้
โอ้เก้าอี้ตัวนี้มันนั่งดีว่ะ
นั่งดีเหรอ
ไฟไม่พอเนาะ
ดีเท่าไหร่ตอนนี้มันไปไหนแล้วมั้ง
ธรรมดามันเตะยาวๆนี่เลย
ตัวเชื่อมไม่ได้เล่น
มันดูด
ไปเบิ่งตู้เสริมดูมันจักร้อย
500 กว่า
ของตัวสีเพอสีแดง518เลย พี่เอกอย่าไปเชื่อมรองเท้าตัวเองเด้อ
ร้อยสวยงาม
อ่ะ เดี๋ยวพ่อเชื่อมดีกว่าเดี๋ยวมันจะแตกขั้วออก
เสร็จแล้ว
มา
แล้ว
เป็นตา
แล้วอะไร
ไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อมดีหน่อย
ช่างเชื่อมในตำนาน
พอมาต่อยไม่ไว้วางใจนะพี่น้องนะ
เชื่อมไฟฟ้าแบบบ้านๆ
ต้องหัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็น
ใช่
ต้องฝึก
<coughs>
นี่เด้
งานเชื่อมเหล็ก
กลัวมันคว้าออกคนว่า
ทำเอง
คว้าออกหมายถึงกลัวมันแยกจากกันนะคะ
ช่างเชื่อมชอบท้าทาย
โอ้เหล็กค่อยเลือกเนี่ยมันเชื่อมดีเนาะ
อือฮึ
ใส่น้ำมันมันแห้งเนาะ น้ำมันมันไหลเอาหมดแล้วมันเข้าลูกเอาหมดนะ ลงตัว
โอเค เสร็จแล้ว
แต่ละเสาก็หลายชั่วโมงนะครับผม มันก็มีดีมีเสียครับผมผมว่า
นี่ ผมมาต่อยตัดเหล็กจะทำอะไร
ไม่ทันกินครับผม
น่าจะทำ
บ้าน
คานมัน
รีบไปไหน
เออ
เอา5 คูณ 4
เสียงดังฟังชัดนะครับผม
มันคือ ก็นี่มันเป็นร่องเนาะ
ก็ผมรู้ผมก็จะว่าคุณพูดทำไมคุณเชื่อไปสิ
ผมเล่าให้ฟัง
ผมก็จะบรรยายตามภาษาผมนี่แหละ ครับ
บรรยายเหมือนว่า
พูดอะไร พูดอย่างนี้มัน นี่ครับผม เอ็นในวางแผนว่า4 วันเราจะสำเร็จนะครับผมส่งมอบนะครับ FC แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ติดตามตอนต่อไปนะครับผมว่าจะ สำเร็จดังที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ FC
ตอนนี้พี่
นี่ครับบ้านช่างพงออกแบบมาเรียบร้อยนะครับผม
เอกนะคะกำลังเชื่อมเหล็กนะ เพื่อที่จะทำเสาเนาะ
ทำเหมือนบ้านยายพรเป๊ะเลยนะครับ ความสูงทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ
ก็สเปคนะคะก็บ้านยายพรนะ
แต่เพิ่มแค่ห้องใหญ่ขึ้นมาอีกครับห้องนอนใหญ่ขึ้น
ขนาด นะคะ ใหญ่เท่ากันนะ แต่การกั้นห้องก็จะเป็น4 คูณ 4 เมตรนะของยายพรเป็น
ครับผม
ก็
สรุปครับสรุปวันนี้ครับ
3 คูณ 4 เมตรนะคะ
เราอยู่ในนอนไหนนอนกลับบ้านนอนของเรา
ที่มีเรื่องเนาะ
ครับผม ทีนี้ก็จะสรุปสรุปนะครับผมก็ศึกษาก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเอาเดินชื่อก่อนนะครับ ก็ฝาก ส่งกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยนะครับผม ในการทำความดีครั้งนี้สร้างบ้านให้กับผู้อยู่
โอ้โจ้โจ้ถูกไหมเสาเหมือนวันนั้นนะ
ที่สำคัญนะครับผม แต่เมตตาเหมือนกับว่า
มันจะขาสั้นขายาวนะ
น่าจะเป็นเสานี้นะ
คงจะกวนครับผมเพราะว่า
น่าเป็นเสาทอง
ไม่ใช่อันยาวบ่ลูกกับโจ้นะ
ตายไปแล้วนะครับ
เอาตลับเมตรไปวัดดู
ไม่เคยเสียเลยผมพูดดีตลอดเลย โจสายลุยครับวันนี้โดนตดใส่4 ครั้งครับผม มึนทำมึนเลยโจสลิม <laughs> โจสายลุยเทมมึนครับผม อยู่ใกล้ใครคนนั้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใส่ครับ โจมึนเลยวันนี้ เหลือบอกว่าเหลือแต่บ่าวไซโซ่ครับยังครับยัง แต่ผมไม่ทำนะผมเป็นคนแบบ เนี่ย
ดี
ผมเป็นคนสุภาพไง
ใช่ไหม
แต่ว่ายังไม่ปวดไม่รู้นะ
เหมือนจะปวดแถวนี้ด้วยบอก
ครับผม นะครับผม
โจกับลุงนี้ก็กำลัง
ครับผม อาจจะช่วยมือช่วย
วัดเสาเนาะว่าความยาว
ร่วมมือร่วมใจกันนะครับสร้างบ้านให้ สำเร็จโดยเร็วนะครับให้
เท่ากันไหมนะคะ
แม่คุณแม่เป่าได้ใช้นะครับผมโอ้ ตอนนี้ช่างพงก็ไม่รอช้านะครับผมเริ่มตั้ง โอ้นะครับผม FC ธรรมดาที่ไหนนะครับผม อย่าว่านะเสร็จพรุ่งนี้เลยนะ
เนี่ยเอาเล็กตัดยับเอา
นะครับผม
เอาฉากมา
ไม่รอเยอะๆนะครับ FC ไม่รีรอนะผมวัด
ฉากเหล็กฉากของเราก็ไม่ได้แยกจากกันนะคะ FC ก็ยังเหลือ4อันเหมือนเดิมนะ
5 เมตร 16
นี่เราก็
4 เมตร
แบบลูกมือเขาลูกมือ
แต่ว่านะคะ เครื่องขุดนะ
โอ้ย
ยังไงหน้าฝนนี้ก็ขอยืมไว้ก่อนเลยแล้วกันนะพี่น้องนะ เพราะว่าเราจะไปปลูกยางใช่ไหมยายละ
จริงเหรอ
ใช
เลยไป่แก้วสอง
แสดงว่ามีงานอีกอะดี
ปลูกยางบนภู
โอ้ยยะ
อ๋อ โอ้ย
ถือว่าได้เครื่องมือดี
เราเจาะลงไปให้ลึกสุดมีดมันเลยนะ
อืม
แล้วก็เอาขี้วัวผสมแล้วก็เอาลงไป
บับทีเดียวลงหลุมบับ
ใช่
ตอนนี้เกิดปัญหาพี่นะครับผมพ่อ
ก็จะเจาะลึกไว้ก่อนรากมันก็จะได้ไปได้ทั่วที่ไง
จะมีปัญหาแล้วครับพ่อตัดเหล็กผิด
ล่าสุด
ล่าสุดตัดเหล็กผิดตัดใหม่
มันเป็นบ่ายที่ error นะพี่น้องนะ พบกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
ใส่แว่นแดงมาเชื่อมสีแดงอีกพี่น้อง